สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะเช้าบ่าย วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ FC ขาวันจันทร์ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูด แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วนท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่ 16 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดเนาะค่ะทุกคนสำหรับวันที่ 16 นะคะทุกคนคะสักครู่นะคะทุกคน จะให้เด่นอยู่ที่ 6 และ 5 นะคะ รอบเช้าเด่นรอบบ่าย 4 และ 5 นะคะทุกคนคะรอบเช้านะคะมา 8 9 8 3 8 4 หลุดพี่น้องมาเข้า 4 ของรอบบ่ายนะคะ 8 4 4 8 เลขเด่นประจำวัน 1 กับ 6 หลุดทั้งเช้าและบ่าย รอบบ่ายจะให้เด่น 4 และ 5 ความเป็นไปได้นะคะ ทุกคนที่จะมาเลขเบิ้ลมาจริงๆนะคะ ทุกคนแต่ไม่มาเบิ้ล 11 กับ 55 พี่น้องมา 5 4 4 5 2 มาทั้ง 4 และ 5 นะคะ ทุกคนรอบบ่ายเข้าคู่ 5 2 2 5 คู่ตัวเด่นไม่เข้านะคะทุกท่านขาเอาไปดุนต่อพี่น้องวันที่ 17 ถ้าชอบก็ขอให้โชคดีเหมือนเดิม ถ้าไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะสำหรับวันที่ 17 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้เด่นอยู่ที่ 6 และ 9 เรามาดูความน่าจะเป็น 6 7 7 6 6 2 2 6 6 8 8 6 6 3 3 6 6 4 4 6 6 9 9 6 นะคะ 9 ค่ะ 9 7 7 9 9 2 2 9 9 3 3 9 9 4 4 9 9 8 8 9 9 0 0 9 นะคะทุกท่าน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 7 และ 2 มาดูความน่าจะเป็นนะคะ 7 6 6 7 7 9 9 7 7 7 7 5 5 7 7 4 4 7 7 2 2 7 นะคะ 2 ค่ะ 2 6 6 2 2 9 9 2 2 2 2 4 4 2 2 5 5 2 20 02 นะคะ FC ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ชอบให้ตามไม่ชอบให้เลื่อนผ่าน นะคะ ทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่น 6972 6776 6226 6996 9779 9229 7 กับ 2 รอบบ่าย 7667 7997 7227 6 ค่ะ 62662 2992 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลข 2 และเลข 7 เลขเบิ้ลประจำวันคือ 22 กับ 77 นะคะทุกคน เลข 2 กับเลข 7 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน น่าจะติดคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคนวันนี้เยอะนะคะ ทุกคน 6 ค่ะ 6 กับ 9 รอบเช้าเป็น 62 26 67 76 ติดคู่ตัวเด่นทั้ง 2 คู่นะคะ 9 ค่ะ 92 29 97 79 ตะลุนบ่พี่น้อง 7 กับ 2 รอบบ่ายและ 2 กับ 7 เป็น 72 27 77 ติดเลขเด่นประจำวันคู่ตัวเด่นเลขเบิ้ลประจำวัน 2 ค่ะ 22 27 ติดคู่ตัวเด่น 2772 แล้วก็เลขเบิ้ลประจำวัน 22 นะคะ ทุกท่านคะเป็นจังใดแน่พี่น้อง มีคู่ไหนชอบไหมคะ ชอบก็ค่อยตามนะคะ ทุกท่านคะไม่ชอบให้เลื่อนผ่าน สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันค่ะทุกคน ค่ะทุกคนคะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ